ใครทำแบบนี้ ดีใจด้วย หน้าแหกแน่เธอ เริ่มที่หนึ่งซับหน้าบ่อย ซับอยู่อย่าง แล้วจะบอกให้นะว่าคนที่ซับบ่อยเนี่ยหน้ามันจะยิ่งแห้ง ยิ่งซับยิ่งแห้ง ยิ่งซับยิ่งแห้งแล้วพอผิวแห้ง มันก็ผลิตน้ำมันออกมาทำให้หน้าเรายิ่งมัน แล้วเราก็ยิ่งไปซับ โอ้ยวนลูปอะชีวิต ข้อที่สองเช็ดหน้าแรงๆ เคยไหมแบบอาบน้ำเสร็จออกมาอื้อหือคือมันไม่ทันใจอะไรจะขนาดนั้นนะทิชชู่มาถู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 โทษนะ หน้าคนไม่ใช่หน้าช้างนะคะ เราจะบอกให้นะยิ่งถูแบบนั้นป้อมปราการผิวยิ่งพัง อย่าทำนะจ๊ะเด็กๆ
อย่าหาว่าพี่สอนเลยนะ
ข้อต่อไปข้อนี้พี่เป้มั่นใจมีหลายคนชอบมากนะคะ ใช้สครับใช้เม็ดบีดอื้อหือนึกภาพนะเหมือนเอากระดาษทรายไปถูหน้า มันจะไม่แหกได้ยังไง ใครที่ทำอยู่นะคะ ลดปริมาณลงเดี๋ยวนี้เลยนะ ใช้แค่อาทิตย์ละครั้งแล้วทำแบบเบาๆเท่าที่จะเบาได้ แค่เนี้ยก็เพียงพอแล้ว ข้อสี่อันเนี้ยฮิตมากสำหรับสาวๆวัยใกล้ สามสิบใครอะ
ใครวะ
นั่นก็คือการใช้เรตินอล บอกเลยนะว่าการใช้เรตินอลเดี่ยวๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการหน้าแห้งแดงระคายเคืองได้แนะนำนะคะ ให้ใช้คู่กับมอยเจอไรเซอร์ทุกครั้ง อันสุดท้ายนะคะ ใครเป็นบ้างชอบใช้น้ำอุ่นในการอาบน้ำล้างหน้าเพราะคิดว่ารูขุมขนเนี่ยพอมันเปิดแล้วเราล้างหน้าอาบน้ำจะทำให้พวกสิ่งสกปรกเนี่ยมันหลุดออกไปได้ดี แต่พวกเธอคิดผิดจ้าการที่ทำแบบนี้จะทำให้ผิวยิ่งพังและผิวยิ่งแห้ง ดังนั้นเนี่ยเลิกได้เลิกนะคะ พฤติกรรมแบบนี้ถ้าไม่อยากพลาด trick ดีๆเรื่องผิวแบบนี้นะคะกดติดตามช่อง Pharmular ไว้ได้เลยกดดิ